สูงอายุ สามพัน บาทนะครับ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป
พรรคพลังประชารัฐครับท่านผู้ชมครับ
แปดสิบ ปีขึ้นไปได้เบี้ย
บรรยากาศสดๆตอนนี้ที่ บริเวณ ตอนนี้มีความวุ่นวาย เล็กน้อยนะครับที่บริเวณ หน้า ใต้สะพานพระรามแปดท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่แก๊ปนะครับเหตุการณ์ ล่าสุดตอนนี้นะครับ
นโยบายดี
เกิดเหตุ ความเคลื่อนไหวกันเกิดขึ้นนิดนึง พอดีทาง ทาง กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับมา ที่ตรงนี้แล้วก็มีความพยายามจะเข้าพื้นที่ครับท่านผู้ชมครับ เบื้องต้นก็ เกิดการยื้อยุดฉุดกระชากกันเล็กน้อย รายงานสดๆนะครับจาก <coughs> สวนพระรามแปดครับท่านผู้ชมครับ ทางนี้ก็ เมื่อสักครู่นี้มีความชุลมุนกันเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมครับ โดย สถานการณ์ล่าสุดก็คือพี่พี่อย่าไปนะครับอย่าอย่าอย่าพี่ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นโอ้โอ้โอ้ โอ้ ตาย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  ท่านผู้ชมครับ มีความวุ่นวายกันเกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ กลุ่มประชาชน กำลังจะมาเข้าพื้นที่นะครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อนๆครับ เหตุการณ์ดังกล่าว เกิดจากงานปราศัยของพรรคพลังประชารัฐนะครับ โดยมีประชาชน ได้มาเข้าร่วมตรงนี้นั้นก็เกิดเหตุความวุ่นวายกันเกิดขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระจายข่าวสารกันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ทางเจ้าหน้าที่กาดก็พยายาม ที่จะ ผลักดันกลุ่มน้องทานตะวันออกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ
เราจะไม่ต้องมาขัดแย้งกันนะฮะมีอะไรคุยกันคุยกันดีๆนะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องทะเลาะเบาะแว้งนะฮะ อ่าคุยกันครับเราคุยกัน เราไม่ใช้ความรุนแรงกันนะครับ
มีเด็กสิบห้าติดคุกอยู่เพราะมหนึ่งหนึ่งสองทำอะไรกันอยู่นะ
ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆกัน
ทำอะไรกันอยู่ คนตรงนี้ทำอะไรกันอยู่ เยาวชน
ก็ขอความอนุเคราะห์จากเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับช่วยเข้าไปดูแลด้วยนะ
ก็มีความ เคลื่อนไหวกันท่านผู้ชมครับฝากกดกระจายข่าวสารกันด้วยนะฮะ บรรยากาศสดๆตอนนี้ก็
แล้วก็พี่น้องประชาชนที่อยู่รอบๆนะครับไม่ต้องเดินเข้าไปนะครับไม่ต้องเดินเข้าไปนะครับเรานั่งพูดกันที่รั้วได้นะครับ วันนี้เราก็มาปราศัยอย่างสันตินะครับเราจะไม่มีการใช้ความรุนแรง
ทางกลุ่มผู้ที่มาฟังปราศัยก็ตะโกนคำว่าออกไปนะท่านผู้ชมครับ โอ้นะฮะบรรยากาศตอนนี้ดูทรงแล้ว น่าจะมีเหตุกระทบกระทั่งกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับสดจากใต้สะพานพระรามแปดนะฮะ
เราเป็นไทยนะ
โดย
ก็ออกมาจากการ
ก็มีกลุ่มวัยรุ่นนะครับที่ เดินตามท่านผู้ชมครับน้องๆเดี๋ยวต้อง วิ่งกันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เหมือนว่ากลุ่มวัยรุ่นที่มาฟังปราศัยเนี่ยจะพยายาม เข้าไปนะครับเอ่อทำร้าย กลุ่มนักกิจกรรมนะครับที่มาพร้อมกับน้องทานตะวันท่านผู้ชมครับ โอ้ ตอนนี้ก็ยังมีกลุ่ม วัยรุ่นนะครับที่ ใต้ นะครับเดินทางมาพอสมควรเลยครับท่านผู้ชมครับ ก็จะต้อง ที่บริเวณตรงนี้ เดี๋ยวเราไป ดูในพื้นที่ข้างในกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ ไล่เลียงเหตุการณ์นะครับก็ทาง กลุ่มน้อง ตะวันกับน้องแบมเนี่ยนะครับ มี การทำกิจกรรมนะครับ ที่ พรรคพลังประชารัฐนะครับแล้วก็ ทาง
ค่ะมีป้ายใหญ่ ที่บอกถึงเพื่อนๆที่อยู่ในเรือนจำตอนนี้ และวันนี้อีกเรื่องหนึ่งที่เราอยากสื่อสารให้พวกเขาด้วยพลังประชารัฐ อยู่ในคุกเพราะว่าโดนมาตราหนึ่งหนึ่งสองวันก่อนคุณชัยวุฒิพูดไว้ในรายการ ว่ามหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้เป็นปัญหาไม่มีใครเดือดร้อน แต่ตอนนี้ ตอนนี้ทุกสื่อถ่ายไปเลยนะคะว่ามีเยาวชนอายุสิบห้าติดคุกเพราะมหนึ่งหนึ่งสอง น้องโดนแจ้ง ตอนที่น้องอายุสิบสี่ขณะเกิดเหตุนั่นคืออายุสิบสี่ ซึ่ง มันอายุสิบสี่นะคะ ทำไมคนตรงนี้หรือว่าพลังประชาพลังประชารัฐทั้งหลายยังไม่รู้อีกว่า นี่มันเรื่องใหญ่มากๆที่เด็ก อายุสิบสี่โดนแจ้งหนึ่งหนึ่งสอง ยังมีเยาวชนอายุสิบเก้าด้วยที่ตอนนี้ก็อยู่ในสถานพินิจ เขาโดนเขาโดนอันนี้คดีระเบิดติดคุกไป และยังมีอีกเยอะเลยค่ะวันนี้เรามาพร้อมป้ายทั้งหลายป้ายใหญ่ๆนะ ให้รู้นี่คือทัศพงศ์ที่อยู่ข้างในเหมือนกันอยู่ในเรือนจำเหมือนกันยังมีอีกเยอะเลยค่ะมีคทาธร มีธีรนัยมีชัยพรมีอีกเยอะมีอีกมาก และสิ่งที่คุณชัยวุฒิพูดไว้คราวก่อนนะคะ คือเขาบอกว่า หนึ่งหนึ่งสองไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน แล้วเด็กเด็กอายุสิบสี่โดนแล้วหนึ่งหนึ่งสอง คุณจะบอกไม่ไม่เดือดร้อนได้ยังไงน้องปฏิเสธอำนาจศาลปฏิเสธอำนาจทุกอย่างปฏิเสธการและเข้าร่วมกระบวนการทุกอย่างเพราะน้องรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม เพราะน้องรู้สึกว่าตำรวจและศาล อยู่ภายใต้อำนาจของคู่กรณี น้องเลยปฏิเสธทุกอย่างทำให้ตอนนี้น้องอยู่ข้างในสถานพินิจอยู่ที่บ้านปานีจังหวัดสามพรานนครปฐม ตอนที่น้องโดนจับ ก็แย่เหมือนกัน น้องปลาใสค่ะโดนหนึ่งหนึ่งสอง ใช่ค่ะแล้วคือตอนโดนตอนโดนจับจริงๆเนี่ยคือวันที่ยี่สิบแปดมีนาตอนที่มีคนพ่นกำแพงวังแล้วตอนที่เอ่อที่สอนอพระราชวังอ่ะคือมีคนล็อกตำรวจเนี่ยล็อกคอน้องซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงตอนนี้น้องอายุสิบห้าไม่ได้สามอาทิตย์ค่ะล็อกคอน้องเข้าไปในห้องสอบสวน แล้วก็มีการค้นตัวน้องจับที่ก้นน้องจับที่ต้นขาน้องแล้วก็ล้วงเข้าไปหน้าอกน้องเพราะว่าพยายามจะเอาพวก iPad หรือว่าอุปกรณ์ทรัพย์สินของน้องออกมา คือน้องโดนอนาจารหลายอย่างมากคือมีตำรวจหญิงค้นด้วยแต่ว่าตำรวจผู้ชายก็โดนร่างกายน้องไปเหมือนกัน คือทีนี้น้องก็เลยจะแจ้ง ไม่รับแจ้ง น้องเลยปฏิเสธที่จะไปที่สำราญราษฎร์เพราะว่าหลังจากตอนแรกที่น้องโดนจับไปเพราะว่าตำรวจคิดว่าน้องอ่ะถ่ายคลิปคนพ่นกำแพงที่วัดพระแก้วแต่จริงๆแล้วน้องไม่ได้ถ่ายตำรวจอ่าเขาเรียกว่าอะไรตำรวจบอกว่าจะแจ้งพรบคอมแต่น้องไม่ได้ถ่ายทีนี้เขาก็เลยเอาหมายจับมาจับน้องหมายจับของหนึ่งหนึ่งสองที่คุยกับตำรวจสำราญราษฎร์ไปแล้วว่าจะไปเข้ารับทราบข้อกล่าวหาวันที่เก้าเมษายน แต่พอแจ้งพรบคอมน้องไม่ได้ก็เอาหมายจับอันนั้นมาจับน้อง แล้วพอ ตำรวจไม่รับน้องก็เลยนั่งลงเพื่อปฏิเสธทุกอย่างจะไม่ไปสำราญราษฎร์ถ้าน้องไม่ได้แจ้งความตำรวจก่อนแต่กลายเป็นว่าตำรวจอ่ะ อุ้มน้องจนเสื้อมันเปิดขึ้นมาแล้วน้องไม่ได้ใส่เสื้อชั้นในอะค่ะเห็นก็คือเห็นหมดเลย แล้วคือ สุดท้ายน้องก็ไม่ได้แจ้ง แล้วน้องก็ถูกพาตัวไปที่สำราญราษฎร์ก่อน ส่งที่ศาลเยาวชนแล้วน้องปฏิเสธกระบวนการทุกอย่างเพราะว่าน้องรู้สึกว่าไม่ไม่ยุติ น้องปฏิเสธแล้วตอนนี้น้องอยู่ที่สถานพินิจบ้านปานีค่ะ
ส่วนหนึ่งที่มาวันนี้คืออยากคุยกับคุณชัยวุฒิด้วยใช่ไหมคะ
คุยกับทุกคนนั่นแหละค่ะอยากให้ ไม่ได้หนูไม่รู้จักกับน้องเป็นการส่วนตัวค่ะคือหนูเพิ่งเคยคุยกับน้องครั้งแรกก็คือตอนที่น้องโดนจับที่สำราญราษฎร์เลยไม่ได้เคยคุยกันก่อนเลย ทุกคนนั่นแหละค่ะไม่ใช่แค่คุณชัยวุฒิหรอกที่บอกว่าหนึ่งหนึ่งสองไม่มีปัญหาอยากคุยกับทุกคนอยากคุยกับผู้ใหญ่ทุกคนอยากคุยกับทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้เลยก็ด้วย หนูทุกคนอะค่ะใครก็ได้ที่อยู่ตรงนี้แหละหนูแค่อยากบอกว่าให้มันมีเรื่องนี้อยู่แล้วทำไมทำไมเขาถึง ยังไม่รู้สึกว่านี่มันคือเรื่องใหญ่อีก
แต่ด้วยจุดประสงค์หลักก็คือตอนที่คุณชัยวุฒิเป็นคนพูดว่าหนึ่งหนึ่งสองไม่มีปัญหาเนี่ยวันนี้คุณชัยวุฒิมาด้วยก็เลยอยากจะมาถามคุณชัยวุฒิด้วยใช่ไหมคะ
ก็อยากพูดเหมือนอยากถามเหมือนกันค่ะอยากถามคุณชัยวุฒิด้วยอยากถามทุกคนเลย ว่ามันไม่มีปัญหายังไงคุณไม่เห็นหรอว่ามีเยาวชนอยู่ในคุกข้อมหนึ่งหนึ่งสองแล้วมันไม่มีปัญหาตรงไหน
มองถึงเหตุการณ์เมื่อกี้ยังไงคะ
ก็จริงๆคือตอนแรกอย่างที่บอกอะค่ะว่าเราไม่ได้มีอาวุธมีป้ายมีทุกอย่างแล้วคือพอหันไปอีกทีเพื่อนที่จะเดินเข้าไปเขาเออเข้าใจว่ากาดคงห้ามไม่ให้เข้าแต่ว่าอันนี้อันนี้ยังไม่ทราบเหตุการณ์โดยรวมว่าเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่แรกแต่ว่าตอนแรกหนูยืนอยู่แล้วหันไปอีกทีก็คือเพื่อนอะโดนกาดดันออกมาละแล้วมันก็เริ่มชุลมุนเพราะว่ากาดไม่ให้เราเข้า ก็เลยแล้วสักพักก็มีจริงๆเมื่อกี้หนูโดนดึงผมด้วยแล้วพอตอนแรกหนูก็เข้าใจว่าเป็นกาดหรือเปล่าหนูเลยหันไปมองสรุปว่าเป็นคุณลุงคนนึงใส่แว่น น่าจะมาร่วมงานหรือเปล่าหนูไม่แน่ใจก็ดึงดึงผมหนูไปหนูก็เลยหันไปแล้วเขาก็พูดว่า แบบประมาณว่า จะมาทำอะไรอะไรเงี้ยหนูก็เลยหนูก็เลยมองแล้วหนูก็ไม่ได้สนใจหนูก็หันไปต่อ เพราะหนูก็ไม่รู้สึกว่าเราจะต้องไปดึงผมคุณลุงกลับก็ไม่ใช่
ครับก็นี่เป็นบรรยากาศ
ตั้งใจก็คือตั้งใจ
ใต้สะพานพระรามแปดท่านผู้ชมครับ
ตั้งใจไปชู
โดยคุณทานตะวันนะฮะต้องขออภัยเดี๋ยวจะรีเซ็ตสัญญาณเน็ตนิดนึง
แต่ว่ากลายเป็นว่า กลายเป็นว่าโดนทำแบบนี้ไปแล้วก็เลยไม่ไม่แน่ใจ <laughs> ไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงต่อเหมือนกันเพราะว่าอุปกรณ์ที่เราเอามาที่ เราปราศจากอาวุธเรามีแค่กระดาษ มีป้าย มีไวนิลก็คือ ตอนนี้มันก็พังแล้วก็ถูกทำลายไปบ้างแล้วบางส่วนค่ะ จริงๆจริงๆเราไม่ได้คิดถึงเรื่องกระทบกระทั่งหรอกค่ะเพราะว่าเราไม่ได้มีอาวุธอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้ามีการกระทบกระทั่งกันหนูไม่ได้คิดว่าจะไปจะมีอาวุธจะมาทำร้ายเขาไม่ใช่เพราะเราไม่ได้คิดไว้ทุกอย่างที่เราเอามามันไร้ปราศจากอาวุธจริงๆโดยสิ้นเชิงเลยมีแค่กระดาษเรามีแค่นี้เพราะฉะนั้นก็ถ้าจะทำร้ายร่างกายกันนะเนี่ยก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าจะเอาอะไรมาสู้เพราะเรามีแค่มือ อ๋อแล้วก็โทรโข่งอันหนึ่งด้วยค่ะ
ครับก็ตอนนี้นะครับอยู่ที่ใต้สะพานพระรามแปดเดี๋ยวพี่แก๊ป ขออนุญาตรีเซ็ตสัญญาณสักครู่หนึ่งนะครับ ต้องขออภัยด้วยพอดีน่าอยู่ใต้สะพานนะฮะ ตอนนี้ภาพกระตุกเลยครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์สดใหม่แล้วก็เดี๋ยวจะได้ สำหรับของ เป็นอย่างไร
ทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ทีเพราะว่าการที่มีเด็กอายุสิบห้าคือเขาโดนตั้งแต่อายุสิบสี่จากมหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยช่วยกันกระจายข่าวทีค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ก็เป็นเสียงนะครับในสำหรับเหตุการณ์เมื่อสิบนาทีที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มทานตะวันกับแบมเนี่ยนะครับจะเข้ามานะครับทำกิจกรรมแล้วก็อยากจะมาพูดคุยกับคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์นะครับในประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสอง น้องๆเขาก็อยากจะเข้าไปแต่ว่าทางกาดเนี่ยก็พยายามสกัดกั้นนะครับเนื่องจากก็ ทางกาดไม่อนุญาตให้เข้าไปนะครับก็มีการกระทบกระทั่งกันเกิด ผู้ประชาชนที่มาฟังปราศัยก็เรียกว่ามา ร่วมนะครับที่จะสกัดกับทางกลุ่มน้องทานตะวันด้วยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตรีเซ็ตสัญญาณสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวจะได้ขึ้นไลฟ์สดกันใหม่อีกครั้งครับท่านผู้ชมครับสวัสดีลุงปานนะฮะ